สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขูสุคนสุหม่องสุบอน พบพอกซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ
ไปคนไปคนไปชาได้คนไป
โอ้ไผเด้คือว่าเป็นบยกบแยกจะเย่ กินหยังอะนะ กินมาม่า โอ้ยลูกไผเด้คือเป็นตาสั่งแต่เด้ เอ้าหลานสาวใหญ่ได้ลูกแล้วพี่น้อง
มีหมามีน้องคนเอง
จะไปทางไหนบาทนี่ลูกไอ้เจนใหญ่เลยได้ให้ขนุยเอ้ย
ลูกเก็บเอา
เก็บมาบ่ หลานเพิ่นพี่น้องเอ้าล้ม โอ้ยลูกก้อย จะน่ากระเจ็บ หลานหลานสาวเนาะเพิ่นมานำ ติดเจนนี่ ป้านุ้ยจ้างเกี่ยวเขาพี่น้องมื้อนี้ ฝนกับฟ้าก็จะฟ้าวตกลงมาเด้อ
มันสามให้นี้
หนึ่งสองผู้ได้ให้หนึ่งสามให้ปลาย ทั้งข้างห้องน้ำผู้ให้หนึ่งสองให้นี่สามให้นี่ ตอนเช้าได้สามให้กว่าๆพี่น้อง ฟ้าฝนโซลทานก็จะพาวตกลงมาเด้อ ให้ฮื้อเขาฮื้อน้ำวิทย์ซะก่อนเด้อจังตก โอ้ยหญ้าบ่ ได้เกี่ยวอยู่บ่เจนี่ ทำมาเมื่ออยู่มีเกี่ยวบ่
มามืดเกี่ยวเด้
อ้าวบาดกลับไปเอาอีก ไปไปน้ำไอ้จี้พอละบ่มากกะจ้าผมไปน้ำไอ้นิ่มพอ
จี้เอิ้นเอาจี้
ไปไหม โอ้ปลาเลี้ยงลงเฉยบ่แม่นมันลงเป็นหลายตู้แล้วบ่ โอ้ยขอยเป่งแต่วาน
มาเรียกเราเป่งแต่เจ้าท่านมาเป่งนะ มันไปแต่พุ่นแต่พ้นโต๊ะพุ่น เอาเห็นมันไป
สวัสดีพี่น้อง
เอ้าก็เดี๋ยวเกี่ยวเข่าคือถือสวิงเลาะอยู่ ยังลัดป่าอยู่
แม่น
ปลาเลี้ยงปลานุ่ยไปหลายสิบเลยพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องเบาถือปลาใส่เด้บัดล้างตู้เย็นบ่หรือจังไดวะ เออเอามาก็ได้เจ๊ ถือมาเลย ลืมแล้ว
พี่น้องมาได้เกี่ยวหญ้าซอยป้านุ้ย
ปาดปลานุ่ยคือหญ้าหลายแท้นะเจ้าเนี่ย
ป้านุ้ยนะเกี่ยวหญ้าไม่ได้เกี่ยวเขาแล้วป้านุ้ยนะ
ตอนบ่ายเรือบ่หลายคนเด้พี่น้อง โดดไปจักคนเลยเนี่ย
สองสาม
สาม ยังเหลือสอง สี่ห้าไม่ใหญ่ยังบ่มายังหก ไปแล้วสาม เก้าคนไปสาม
อย่านับข่อยตียังวะ
หึ
ข่อยมักแป้งจักข่อย
เจ้าหน่ะมาแปลงจักบ่
อืม ยังบ่แล้วอยู่
อืม
ลุงตุ้ยยังให้ถือจักมานำอีกอยู่
อืม
ซึ่งยังเปิดมาแล้วด้วยมาน้ำบ่
อืม ลุงตุ้ยยังให้อยากให้ตัดอยู่ มันยังบ่แล้วอยู่
มันบ่ไหวแล้ว นี่ให้มันแล้วพุ่นดิ
งั้นแล้วก็ยังอยากให้ตัดอยู่
อืม ตอนแรกสิบ่ได้บ่สองไห้ บ่ได้มีน้ำนะเจนใช่เลย บ่ได้มีน้ำได้ให้นี่นะ
มีหยังอยู่ในไหนานี่ลงมาเบิ่ง
ให้เห็นอยู่
พาพี่พาน้องลงมาเบิ่ง เขาจะมาหุ่มกันอยู่ในนี่นะ
ร้อยนางถ่ายหันเด้อ
โหมันก็บ่ได้ปากบ่ได้ติ่งอะ เฮ้ย
ปากบ่ได้สิ่งได้ยังไง
บ่ให้ดอกนั่นแหละนะ โดยตัว โดย
มาบ่มือเกี่ยวเจ้า
กินอิ่มแล้วเขานะ
ฮะ
ร้อยกินอิ่มแล้วเขานะ
อืม
<laughs> โอ้ยมินนี่มาเห็นได้เนาะ
เจ้าบ่มีนี่มานำ ไม่ใช่บ่
มันอยู่บ้านนะแม่
ในบ้านเท่านี้
อืม เบิ่งงัว หืม
หลับเข้าถึงนอน ตอนได้กินแล้วอย่า แล้วจะเมื่อลาดบ้านลาบไปจากไหน
บาดโตร้านสาวไปใส่หมวกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
ฮะ
แล้วระบ้าก็ยังบ่พาใช่
แล้วบ่าวก็ยังบ่ใส่บ่
บ่มีแดดดอก
น้องหาหมู่บ่น้อง
มันอยากเกี่ยวกับจังเกี่ยวก็จังเกี่ยวนู่น
นี่ น้องมึงมาหาหมู่อยู่บ่
บ่
ว่าจะเอานกมาโชว์ลุงด่าอยู่เพราะอันนี้
ไปได้นกบ่ให้ยิงครับ
เดียวบ่ด่าบ่ให้ยิง
อืม นกบ่ให้ยิง
มันว่าได้ไรมันบ่ให้ยิงมันบอกว่า
ก็ไปเหรอ
เหยียบร้อย
ก็แล้วว่ามันบ่ให้ยิงมันบินไป ยิงบ่ถือดอกจะตาโซ
ตอนนี้ยืนให้กำลังใจอยู่ยังบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นนะอาวาเนี่ย
แต่แกด้วยว่าผมเมื่อยแล้วนี่บอกว่า
<laughs>
กูยืนแล้วบ่เมื่อยเนาะ
ยืนให้กำลังใจอยู่ตอนนี้
ได้เกี่ยวเบิดละเดือนให้เกี่ยวได้
มันยังแต่ให้ตะกร้านะ เกี่ยวได้เมิด
แม่นอยู่เขาอีเจเด็ก
อืม
มันคือบ่เตี้ยวะ อยู่ในบ้านเตี้ยอยู่
มื้ออื่นก็เมิดดอกข้าวสุกนะ
เว้ยมันก็เตี้ย
จักได้ให้น้องเนาะให้น้อง
เจ้ายังแต่พอเกี่ยวบ่ลุงดา
พอแล้วบ่าวเอ้ย
มันบ่ได้สิเกี่ยวหรอบัด
พังเบิ่งผ้าเบิ่งพ้นนี่แหละ ป้านุ้ยเพิ่นดำก่อนเพิ่นก็เกี่ยวก่อนตัว เฮาดำน้ำลังเฮาก็เกี่ยวน้ำลัง
แม่นบ่
แม่น
เอาตามลำดับเนาะ
แม่น
ตัดพ่อเฒ่าแล้ววานก่อนแล้วก็เว้นเกี่ยว
<laughs> เรายังบ่ได้เกี่ยวเราน่ะ
โอ้ยพอเฒ่าเจ้าละวัยรุ่น
<laughs>
เอากระถาให้ลูกชายลูกเคย
อืม
ใครอยากไปเกี่ยวไปเกี่ยวรถละวานเลย
มันอยู่ในลุ่มน่ะลูกก้อย อยู่ตามน้องตามป้างานนั่นแหละจะเชี่ยวอยู่นะ
มาหันแรกถึงงม
หยังป่านะ อืม
ยิงบาทเดียวแต่น่ะจักแลนไปใช้หมด
หลายโตแท้
เออ
ว่าอันนั้นก็ได้
มันไล่หลังกันได้
พอชิปกูแล้ว
ป้าอันนั้นใด
ร้อยนะมันไล่หลังกันไป
เออ
มือแรกมาเยื่องอ่ะรถ
มันลอยซะบ่
เออมือแรก ร้อย
มันก็ลงไปหาน้องเขาเจ้าก่อนแหละ
เออนั่นนี่เลยแล้ว
เรือมันยังอยู่ในนี่บ่น้ำนั่นนี่น่ะหลายบ่
เออน้ำนั่นนี่นี่นี่ มันเป็นน้องคุ้ยอยู่เด้ น้องคุ้ยน้อยนะ
อ๋อ
มันอยากมันอยากทมนี่แหละแหละ
อืม
แต่ว่าฉันมันสิบืนแล้วคุณมันบืนน้ำมันตื้นเด้
มันไปบ่ได้ดอกบ่
เออมันไปบ่ได้ก็ไปคืนไหวมาคุบหมดแล้ว
เออ
ไอ้คืนมันร้อยบีนลงจ้ะ เอาคืนนกขึ้นไป
ตั้งกล้องเลยนะพี่น้องมาเนี่ย มือน่ะบ่มือสมาเห็นนะบ่
เออ ธรรมดาฉันจะจับปืนแห้งแล้ว
แห่งมานบ่
เออเราบ่อยากเว้าเลยคันเว้าบ่สิว่าขี้โม้
บริขาแรงขาง่าย
ดู
นกกดนกกระโดกนะ
ว่านี่เขาเล่นนกโคตรตัวบางใหญ่นี่
เขา
นกเขานกกระโดกบริขาแรงขาง่ายเลย
โอ้
ฝีมือหนักคะแนนนะไม่เบาเลย
กันได้ออกไปเธอนึงหนึ่งว่าจะรับชิปผู้แหละ
<laughs>
อ้าวเว้าอีหลีนี่แหละเว้าบ่สิบ่เชื่ออีเลย
พอนิ่มจะออกปีกเนาะ
มึงจ้าออกอีกแล้วบ่
เออนิ่มจะเป็นปีก
กินโลกรู้บ่เนาะ พ่อมันเป็นพานเลย
นกนกกดก็ได้บ่บ่มือ
นกกดนั่นบ่ได้บอกล่าครับนั่นได้ไปว่าหันได้ตัวนึง
อืม
เป็นลมนี่บ่
ปืนก็ลกไพ่ออกมาได้พายไป
นกยังเสยนกเขานก บ่
นกเขา
เขาตะว่านี่
ใช่แล้ว
เออนกเขาแต่ว่านกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่ก็ได้
นกเขาใหญ่ก็ได้
โอ้
บ่ธรรมดาตัวนี้
โอ้ ธรรมดาสูบมือว่ายากๆอยู่ได้กินปืนนกเขาได้ เขาใหญ่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เจ้าปืนยังเป็น
เกี่ยวขาวเกี่ยวขาว
สูบมือ
โอ้มันก็อยู่เฉยเนาะปืนลม
อืม
บ่ให้ปั้นให้ดอกเอาแพงโพด
มือแรงมือแรง มัน
ลูก
มันแพง
เนี่ยไม่
เต้าอารมณ์มันนะ
เต้า อันเต้ากับอัน กันเว่าแล้วก็สุดยิงนั่น
เราเนี่ย
บ่แพงหากแต่ว่ามาให้เขาเฮ็ดหันมันแพง
เต้าน่ะเท่าไรก็บ่มืด เต้าน่ะจักร้อยก็
เนี่ย
ตัวแพงสุดน่ะบักสูบ
เออบางช่วงทำอะ
บักสูบนั่น สี่พันป่าย แต่บักสูบนะ
อะไรบ้าง
สุดยิงนะมีแต่พันป่ายแต่นะสุดยิงนะ
เอ่อ
สุด
ดวงซื้อน้ำเขาตัวเขาเห็นแล้วจะพันไหนพันสาย
สุดยิง โอ้ยอันนี้ปืนล้นสูบมือธรรมดาอันนั้นมัน เอ็ม ซี นะ
ของเจ้าได้เท่าไหร่ซื้อน่ะ
ของข่อยซื้อแปดร้อย
โคตรคุ้มเลย
โอ้ยซื้อมาก็เฮ็ดใหม่เฮ้ยเราก็เปลี่ยนใหม่ยังได้ยังแต่เต้ามันตั้งแต่เก่านะ
จะพันได้อีหยัง
ผักมันก็เปลี่ยนใหม่
ได้นก มันมีนก บอกพันแน่อีนี้มันกินนกแต่มันออก แห้งว่า นี่บอกอีกเลยได้
วางระเบ้าขึ้นมาใหม่ๆนะแห้ง
ไปมาข้าวนะ
มาคู่มือ
ไปกูมึง
มามือนั่นแล้วคนมากับบ่เท่าแล้วมาเฮ็ดให้ปืน
หายิงนะ บ่
นะ
หายิงบ่
ลูกข้าวปืนนะ
เออ
เงี้ยงบ่คือยังไง
ยัง
ได้อยู่ท่าน
เออ
ได้คู่มือบ่บ่มือน่ะ
ว่าได้ว่าแต่ยกขึ้นนะมีมือมีมือมาเฮ็ดปืนนั่น อันร้านเคยฆ่าลูกฆ่าแล้วปืนร้านเคยแล้วยิงพลาดมือนะ
เออ
มาแล้วมาเฮ็ดให้นะบอกออกให้เด้
บ่เคยพลาดแต่สองบาทจักเทื่อ
มาแล้วบ่มือเจ้าบอกออกให้เด้มันเลยพระ
ไปเพราะว่ายก
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องสิเลี้ยวให้เลยได้ เมาแต่เกี่ยวเข่าลืมพี่น้องลืมเปิดกล้อง เกี่ยวไปเกี่ยวมาจนลืม เกี่ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ยม่วนหลาย บ่ได้ตากแดด
หมัด
แล้วเลยนะพี่น้อง
สิเลี้ยวให้แล้วไปให้ไม่อีกใช่เลย
เด้อเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อแล้วอันนี้ขึ้นเด้อ
<laughs>
ขึ้นจากอันนี้ไปลงให้ไหมอ่า
บ่ให้ขึ้นเลยได้อเด้
เออมันไม่ขึ้นเลยได้ขึ้นจากอันนี้ลงไปลงให้ไหม
ว่า เดียวขึ้นเลย
ขึ้นกะ
เงินเงินค่าเกี่ยวเข่านี่ยังไปบ่ฮอดอยู่ลุงดาเลย
ได้อยู่วันละร้อยเช้า
ฮะ
เงินค่าเกี่ยวเข่ายังไปบ่ฮอดอยู่
ยังไปบ่ฮอดอยู่
เออกันว่าขึ้นเลยเดี๋ยววะ
อืม ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดเลยมันบ่
ให้ให้เพิ่งบ่
กูละไปให้ผู้
เอาแต่ให้ลูกเหลือลายไปหมดแล้ว
บาตี้มันยังเขียวอยู่ เขียวหยามบ่
กล้องมันลุงดาแจ้งเร็ว
แจ้งแล้ว ลงให้ไม้เลยพี่น้องมาเนี่ย ไปสองไห้แล้วตอนแรกเนี่ย ไห้ที่สามเนี่ย ยาวพี่น้องยาวเป้งน้ำบ่ตกพี่น้องเอ้ย น้าปลาหนุ่ยมันต่ำ
นี่หมองไฟ
เป้งมันก็ไหลพอยุ่ยๆเนาะ
อยู่ให้น้าน่ะน้ำลายพี่น้อง
อืม
ฉันขึ้นเทิงเทียงต้มเป็ดต้มไก่โอ้ยแห้งแล้งฝนบ่ตก <laughs> ปลาตายมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาก็ได้
<laughs>
ต้มเป็ดต้มไก่ปลาตาย หัวคน
แห้ง
แห้งแล้ง เทิงเถียงปัด อยู่นี่นะโอ้ยเป็นน้ำบ่ตก
แล้วให้นี่คันบ่ถึงเวลาขึ้นก็ยังจักหน่อยนะคือว่าคิดว่า
แม่นบ่
ตอนนี้ก็อยาก
ขึ้นจักโมงเอา
ฮะ
ขึ้นสี่โมงบ่
จักแล้ว
โอ้พอไปเกี่ยวรับจ้างอยู่เลย
เอาแต่แนว
อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอล
ชูนก็บ่ได้ได้กระเป๋าใหญ่นะ
ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมที่เขามาติดตามและก็ให้กำลังใจซองน้องมินี่ตลอดมาเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงพี่เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอายุมั่นขวัญยืน
โป่งแล้วต่างพนาแต่ละห้องหอม
เฮงเฮงรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่ทันได้โป่งเลยจับมัน
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี